เมษายน สนุกสุดมันกับเหล่าฮีโร่ ทุกวันจันทร์และอังคาร เมื่อโคลอี้พบว่ามีบางอย่างที่อาจทำให้ความลับของคลาร์กรั่วไหล ทั้งคู่จะแก้ไขมันอย่างไร
ปมของฮีโร่
ปมของฮีโร่เหรอ
ก็ปิดบังตัวตนที่แท้จริงกับทุกคนที่เขาห่วงใยยังไงล่ะ
ติดตามใน Smallville ซูเปอร์แมนแห่ง Smallville ทุกวันพุธและพฤหัสบดี
เห็นฝาปิดกล่องเสียงแต่ไม่เห็นเส้นเสียง วิสัญญีแพทย์อยู่ไหนอะ
หมอแลนซ์ออกเวรชั่วโมงก่อน เพจบอกแล้วค่ะ
ไมเคิลจะผ่าตัดชายคนหนึ่ง แต่เมื่อพบว่าเขาอาจเกี่ยวข้องกับการตายของคนรัก เขาจะตัดสินใจอย่างไร
แผนผมคืนนี้คืออะไรอะ
สองตัวเลือก งานเลี้ยงหนังสือไมเคิลคัมมิงแฮมหรือเต้นรำที่เดอะเมท
ใน A Gifted Man คุณหมอจิตสัมผัส ทุกวันศุกร์และเสาร์เหล่าฮีโร่ต้องเผชิญหน้ากับชายล่องหน ผู้มีอดีตอันลึกลับ และมอบบทเรียนสำคัญให้กับพวกเขา
ผมคิดว่าได้เพราะว่าผมรับมือทุกอย่างได้แต่
ดีแอลคุณทำแบบนี้กับฉันไม่ได้
ผมต้องหาทางพาคุณ
ใน Heroes พลังเหนือมนุษย์ ทุกวันอาทิตย์ เมื่อนักแปรธาตุที่ชั่วร้ายกำลังหลบหนี พีทกับไมก้าต้องหยุดเขาให้ได้ ก่อนที่เขาจะกลายเป็นอมตะ
ให้ผมทำงานให้จบเถอะ คุณไม่ต้องสละชีวิตตัวเองเพื่อความสำเร็จนี้หรอก
ใน Warehouse 13 ขุมทรัพย์กาลเวลา สนุกเต็มอิ่ม ตลอดเดือนเมษายนทางช่องฮีโร่ Good TV โทร 02 026 3399